จากคนที่เป็นโรคมาเร็งระยะที่สามตอนนี้ครับกลับมาเป็นคนปกติไม่พบเชือ้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่นุษนุชนาฏพัฒนนันทาวงนะครับผมวินาทีที่คุณหมอบอกว่าเราเป็นมาเร็งระยะที่สามเป็นระยะที่ลุกลามไปที่ต่อมน้ำเหลือง มันเหมือนเราตกหน้าผาลงไปซ้ำอีกรอบนึงในชีวิตแต่ก็มีมือเด็กน้อยผู้ชายคนหนึ่งนะคะเข้ามาคุมมือเราแล้วบอกว่าแม่แม่สู้ไปกับทีนะทีเชื่อว่าหัวใจของแม่แข็งแกร่งพอที่จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้เราจะสู้ไปด้วยกันนะแม่นะหันไปสบตาของลูก น้าตาที่กําลังจะร่วงมันหายไปหมดเราจะอ่อนแอไม่ได้เราต้องสู้กับมันเพราะเรายังอยากเห็นอน,นาคตของลูกเราตอนนั้นก็ยังหาทางออกไม่เจอก็เลยปรึกษาป้าน้องป้าน้องบอกว่าเอ้ยมันมีผลิตภัณฑ์ของบริษัทเดีไอคอนนะอย่างน้อยก็ช่วยบำรุงร่างกายเราได้ป้าน้องก็เลยส่งคอลลาเจนมาให้ลองทานก่อนสองกล่องเช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งซองจากที่เราเคยเจ็บหัวเขา่าเราสามารถกลับไปเล่นกีฬาเอ็กซ์ตรีมกับลูกได้ กลับไปมีความสุขกับลูกได้เนี่ยแหละค่ะมันเลยทำให้เราเปิดใจรับผลิตภัณฑ์ของบริษัทดีไอคอนเข้ามาไว้ในหัวใจของเรา23มกรา65เข้ารับการผ่าตัดนั่นมันคือวินาทีที่เรามีความสุขที่สุดในชีวิตค่ะเรารู้ว่าเราจะได้ไปต่อแล้วละ่ะหลังจากนั้นเราก็ต้องเข้ารับคีโมค่ะวันที่เข้ารับคีโมเนี่ย พี่นุษได้เอาผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่พี่นุษย์ทานของบริษัทไอคอนไปให,หให้คุณหมอที่เพื่อให้คุณหมอพิจารณาว่าอะไรที่เราจะทานได้บ้างคุณหมอก็เอาไปดูแล้วก็ดูข้างกล่องแล้วคุณหมอก็บอกว่าโอเคค่ะคนไข้าทานได้หมดทุกตัวเลยค่ะทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายแข็งแรงทำยังไงก็ได้ให้เก็บเลือดมันขึ้นมาเพียงเพื่อที่จะรองรับเคมีเข็มต่อไปให้ได้จนครบแเข็ม จนกระทั่งพี่นุชเดินทางมาจนถึงเข็มสุดท้ายเมื่อวันที่28กักฎาคม65ที่ผ่านมานี่เองค่ะคุณหมอบอกว่าคนไข้คะเราตรวจว่าคนไข้ไม่พบเชื้อมะเร็งแล้วนะคะยินด,ดีด้วยคะ่ะเราจะทานทุกตัวที่บริษัทนี้ผลิตออกมาให้เราทานการที่พี่นุชเอาอาหารเสริมพวกนี้ครับไปคุยกับคุณหมอเนี่ย เป็นจุดที่ยืนยันอย่างหนึ่งว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเราเนี่ยสามารถทานได้จริงซึ่งหลายๆคนพยายามจะถามถูกไหมว่าเป็นมะเร็งรักษามะเร็งอยู่ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมได้ไหมทานได้ครับถ้าคุณหมอเข้าใจเพราะว่าอาหารเสริมก็คืออาหารอย่างหนึ่งถ้าเราเห็นการผ่าตัดที่ผ่านมารวมไปั้งการให้เคมีบําบัดจนถึงวันนี้ถือว่าพินุชแข็งแรงมากนี่คือความหัศจรรย์ของร่างกายไงครับคุณจะกิน ยาเป็นอาหารหรือคุณจะก,กินอาหารให้เป็นยาพี่นุชเลือกการกินอาหารเสริมให้เป็นยาดูแลตัวเองกระตุ้นภ,ภูมิต้านทานของตัวเองขึ้นมาผมเรียนนี้นะครับว่าส่วนใหญ่ของคนไข้ที่เป็นมะเร็งมักจะสูญเสียระหว่างทางตอนที่ให้เคมีบาบัดเพราะร่างกายสู้ไม่ไหวแต่ถ้าเราสู้ไหวได้เราก็จะเป็นผลลัพธ์แบบพี่นุชแบบนี้ครับผม สวยไหมครับคุณค่ะโอ้โหนะครับผมเพราะว่าพี่นุชเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ให้คีโมแล้วผมไม่ร่วงเลยนะครับผมแล้วก็ผิวของพี่นุชนะครับผมผิวเขาเรียกว่าเต่งตึงเป็นปกติเลยโดยปกติแล้วคนที่ให้เคมีบาบัดมานะครับโอ้โหผิวจะไหม้ไปเลยนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยคอลลาเจนนะคะเขาจะมีไดอเพปไทด์ ซึ่งจะช่วยในเรื่องข้อเขาได้ดีนะคะแล้วก็ทําให้น้ําไขข้อได้ดีถึงทําให้คุณลุษเนี่ยสามารถที่จะออกกําลังกายได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของวิตามินซีอะคะ่ะคุณหมอบอกเลยค่ะว่าให้ทานเยอะๆเพราะว่าเวลาเราทําคีโมเนี่ย ภูมิคุ้มกันเราต่ําอยู่แล้วถูกไหมคะก็จะทําให้เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะทานเพื่อป้องกันนะคะไม่ให้เหมือนเชื้อโรคหรือว่าเชื้อไวรัสเข้ามาในร่างกายและที่สําคัญนะคะการที่เราทานคอลลาเจนบวกกับวิตามินซีอะคะ่ะจะช่วยทําให้รากผมเราแข็งแรง นะคะพอรากผมเราแข็งแรงเนี่ย <Okay. S 1> มันก็จะทําให้ไม่หลุดร่วง oh, <okay. S 1> สังเกต <Okay. S 1> ดนูนะคะ <Okay. S 1> ว่าคุณนุชเนี่ยทำคีโมมาปกติแล้วผมต้องร่วง <Okay. S 1> แต่นี่ไม่ร่วงเพราะการที่เราทานคอลลาเจนและว,วิตามินซีสูง <Okay. S 1> จะช่วยได้นะคะ